กราบสวัสดีกันด้วยนะฮะทุกๆคนวันนี้ผมก็จะมา รีวิว Minecraft เวอร์ชัน 1.16.220.52 12 นะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเรื่องที่มันมีบล็อกใหม่เข้ามานะฮะ แล้วก็ texture pack ใหม่ที่เปลี่ยนไปกับแร่ ที่แร่มันเปลี่ยนไป แร่ที่เปลี่ยนไปก็มีประมาณแร่ถ่าน แร่เหล็ก แร่ทอง แร่ lapis แร่ redstone และแร่เพชร แร่เพชรไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่หรอกนะฮะ แต่มันก็มีเปลี่ยนแปลงบ้าง และ emerald แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ มันก็แค่เพิ่มมานะฮะ ส่วนของ บล็อกใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือบล็อก ได้แก่ Flower Azalea Leaf แล้วก็ Azalea Leaf นะฮะ มันคือ Azalea Leaf แล้วก็ Big Leaf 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 ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ Moss Carpet แล้วก็ Moss Block แล้วก็ Azalea แล้วก็ Flowering Azalea แล้วก็ Swamp Blossom แล้วก็ Small นะฮะ Rose Deer แล้วก็ Hanging Rose นะฮะ อันนี้คือบล็อกทั้งหมดที่เพิ่มเข้ามา อันนี้เหมือนจะวางยังวางไม่ได้นะฮะ แล้วก็เหมือน Gold Squid เขาก็กลับมาแล้วนะฮะ แล้วก็สิ่งที่อัปเดตก็คืออันนี้ มันน่าจะอัปเดตนานแล้วล่ะ แล้วผมขออธิบายสำหรับคนที่ยังไม่รู้เลยแล้วกัน อันนี้ก็คือบล็อก Lightning Rod นะฮะ อันนี้สามารถเรียกสายฟ้าได้นะฮะ อันนี้คือวิธีการเรียกสายฟ้าของมันให้เรารอจนตอนฝนตกนะฮะ แล้วสายฟ้ามันก็จะมาลงตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมได้ปรับให้ฝนมันตกแล้วนะฮะ แล้วสักพักฝนมา ฟ้ามันก็จะผ่ามาตรงนี้นะฮะ นะครับ แล้วความรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราเอา moss block ไปวางไว้ตรงกับพื้นหญ้าปกติแบบนี้ ถ้าเรา ทำแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นหญ้ามอสแบบนี้นะคะ มันจะออกมาเป็นแบบพวกหญ้ามอสแบบนี้ นะฮะ ถ้าเราวางเยอะๆมันก็ยิ่งออกมาเยอะนะฮะ นี่นะฮะ มันจะออกมาเป็นหญ้ามอสแบบนี้ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็แหลกนิดหน่อยนะฮะ
ขอตัวลาไปก่อน
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ